กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้ทุกคนเนาะ วันนี้มาหาเอาหน่อไม้พี่น้อง เอาหน่อไม้ไปแกง ว่ามันสิออกบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำบ่าวน้อยเด้อพี่น้อง นี่คือกอหน่อไม้ หลังจากบ่ได้ลงมาหลายมื้อเนาะ นี่ดิ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาทางนี้ มาทางนี้
ไป
จับเอาหน่อย
นี่เอาหน่อนี่ เขามันจะยากว่าหน่อเดียวบ่พอเด้ นี่ นี่มาเบิ่งนี่ นี่เขาว่านี่ นี่หน่อนี่ นี่
ตอนไหนหน่อย
นี่
โอ้
พอดีแกงแล้วว่ะ
โอ้ย ให้มันเป็นอันนั้นซะนะ มันยาวล่ะ
เป็นไม้บ่
ให้มันเป็นไม้
เพราะว่าบ้องมันจะว่าเป็นแสบ
เออ ให้มันเป็นไม้ซะ
ยาวนี่เนาะ
ก็บ่เห็นเนาะ
เพราะว่าหน่อส่ำนี้ได้พอดีแสบ มันเป็นบ้องมันจะยาว
แม่ตุนละว่าวันศุกร์
เอานี่บ่
เออ เอานี่
คือบ่ไปเบิ่งก่อน
ฮะ
ก่อนนั้น
ก่อนนั้น ก่อนนั้นก็สิยาวก่อนติ
ยาวก็ยับเนี่ย มันหน่อยาว หน่อเดียวมันก็เหลือแกงได้ ถ้าปลามันยาว ปลามันยาวอย่ามากินกันได้ตัว เฮาหน่อยาว เอาหน่อยาว หน่อเดียวมันก็จั่งบ่เปลือง หน่อนั้น ก้อนนั้นให้ที่ยาวกว่า
เอา ถ่ายอยู่บ่ สวัสดีก่อน
ถ่ายซับอยู่แล้ว หน่อไม้สังไพร
สับหน่อไม้ไปแกงแลงเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวกิน โควิด
เอาหน่อเดียวนี่บ่
พอแล้ว
เบิ่งก่อนนั่นบ่ แต่ว่าตัวยาวหน่อเดียวก็เหลือแกงได้ ต้นนี้เฮาก็ปามันยาวเนาะ สิออกอยู่บ่ก่อน เนี่ยมากบหรือเขียดต้น เขียด ก้อนนี้ออกอยู่บ่ เบิ่ง ข้อยสิไปเบิ่งมันออกบ่ หาหน่อไม้ หาหน่อไม้พี่น้อง
มีหน่อเดียวหน่อย มันเห็นบ่
ก้อนนี้บ่ออกเนาะ
มันบ่ซุ่มบ่
มันน้อย บ่ได้ เฮามาเอาเลยก่อน
เอ็นนั่นน่ะมันเอาอยู่ก่อน
เอาในนี่นี่แหละ ปลามันยาว ปลามันยาว ปลามันยาวไปยัง
หักเอาลง
มันน้อยๆหนึ่ง ปลามันยาว ไปเอาก้อนนั้นพุ่นแหละ ข้อยว่าเอาตัวโนยาวมันจะบ่เปลืองหน่อเดียว ตัวนี้เฮาก็ปามันยาวแล้วจังมาเอา
เอานอมันออกก่อน มันถึงยาวเร็วมันทางกระเทินเอานอ
กำลังพอดีเนาะ ที่แกงเนาะ
มันกำลังออกใส่ข้างที่เก่า นอนหน่อยแกงอีเสีย
มันดินชุ่มมันแตกขึ้นมาหลายเด้บัดนี้
มันบอกมันออกมาครับ
เออเอาหั่นแหละ มันจัง
หน่อไม้พี่น้อง ไปกินพ่อใหญ่ปลูกไว้
พอ
หน่อยเอาอีกบ่
พอบ่ พอบ่สามหน่อ
เดี๋ยวจัง
อีกจัก4-5มื้อมันจังยาว
วันศุกร์ มีคุณบอกวันพุธเนาะวันพุธมันสิกลับไปแล้ว พอบ่หน่อยพออยู่ดอกเนาะ
พอบ่สาม
เอาอีกบ่ เอาหน่อยอีกบ่
แล้วแต่เนาะ
เนี่ย
นี่นอนนี่ คือบ่นอนตัวอยู่กลาง
ใช่ล่ะ
นี่
แม่นบ่
พอดี
โอ้ยมันยาวเนาะ เพราะว่าสิเอาไว้ให้มันยาวมื้อ
นอนตัวกลาง นี่นอน
นี่บ่
เออ
บ่ใหญ่โพดบ่น่ะ
เนี่ยจะเอาหยังเอาตัวน้อยตัวน้อยกับปลามันยาวเขาจังบ่ได้จังมาเอาเนาะ
หักเอาดิล่ะ หักให้เด้อ
เอาเด้อ
เอานี่ ดึงเอา โอ้ย เออใส่บ่น่ะ
เออ
มันโอ้สิโทษ มันยังดำ
พอบัดนี้ จักหน่อเลยสี่หน่อเลยบ่
เอามา
เอา
นอนก็ยาวมัน
เออมันดินซุ่มมันก็ตั้งแตก
เดี๋ยวนี้กันบ่
นี่นอนี่นี่ ยาวไว้จักไม่ขึ้นตอนไหนบ่เห็นเนาะ
เห็นเว้ย
ได้แล้วนี่ หลายสี่หน่อ พอแกงนี่พี่น้อง หยิบเอานะหั่นนะสิบ่ปรุงบ่ผักขา
จังว่าพอได้ใส่อยู่ตรงนี้ เขาว่าพายุสิเข้าอยู่เด้ฝนสิแห้งแล้ว ไม่อยากเราโทรมาข่อย
สี่หน่อพี่น้อง เอาสี่หน่อเนาะ แกง แก่บ่
บ่แล้ว
มาปอกแล้วก็มา ทับทับแล้วก็มาต้มพี่น้อง จั่งแกงเนาะ เดี๋ยว พอดีแกงเลย พอว่าได้สี่หน่อ พออยู่เนาะ หลายอยู่เนาะ ใส่เห็ดใส่หยังไปมันก็หลาย จากลอกเปลือกแล้วมา ผานพี่น้อง ผานจะไปต้ม ก็สิแกงใส่เห็ดนำ มีเห็ด เห็ดขอน ผานเอาบ่ พอดีส่ำสามหน่อ แกงหลายก็บ่แซ่บ คันแกงพอดีกินเบิดพอดีแซ่บ ได้ขอนเอา
ออก
ผานเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันทันได้เป็นปอกเนาะ ผานเอา อยากทับเอาก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผานเอาเนาะ
โอ้ ยังถ่ายอยู่บ่
ทางนั้นกำลังนึ่งข้าว
โอ้ย หยังล่ะ
แม่นเดี๋ยวตก
ว่าแม่นอิหยังตก
อันนี้นึ่งข้าวเนาะ กินกับแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ แซ่บเลย หลังจากนึ่งข้าวแล้วสิต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้แกงนะพี่น้อง อันนี้คือนึ่งข้าว เดี๋ยวสิข้าวก่อน โอ้โห ตายท่วมๆ เลย กำลังเดือด ต้มหน่อไม้ เดี๋ยวตำข้าวเบือ สีน้ำยานางใส่เลยพี่น้อง ตำข้าวเบือ ใส่กระเทียมนำติ
รินน้ำออกก่อน
หลังจาก
รินน้ำขมมันออก
ต้มจืดแล้วเนาะ
ต้มจืดแล้ว
รินน้ำออก
ทางฮ้อนเด้อ ปู่ย่าตายาย
รินน้ำออกแกงเลยแบบนี้ นี่ก็น้ำยานาง
ได้ละ
นางสี่ใบพี่น้อง เบือเฮา
โอ้ย
โอ้ย เหี่ยน้ำ
โอ้ย บ่เปิดไฟนี่หน่อย
เปิดไฟบ่ รอแป๊บนึง อันนี้คือหน่อไม้ต้มแล้วพี่น้อง จืดแล้ว ก็เทน้ำทิ้งเนาะ เดี๋ยวมาเอาน้ำยานางลงบาดนี้ นี่น้ำยานางก็เทลงไปเลย ยานางกับข้าวเบือ ก่อนตรงนี้มันยังติดหม้ออยู่ โอ้ ติดครกอยู่
ใบมันก็บ่โดนเนาะ
เลย แซ่บ
แม่น
โอ้ ฝนสิตกเลย
โอ้ย กินแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย อย่าบอกเขา
ใส่เลยติ
ใส่เลย
นี่เห็ดขอน
ใส่ไปเลย เกลือปลาแดกป่ะ แซ่บ น้ำหน่อยจั่งเอาอันนี้อีก ถ้าน้ำหน่อยจั่งเอาใส่อีก เปิดไฟแล้วบ่น้อย
เปิดแล้ว
เป็นตาแซ่บแท้วะ
ใส่เกลือลงไป
ใส่เกลือนิดนึง โอ้ ลืมเอาน้ำปลามา เดี๋ยวจะเอาน้ำปลามา
ใส่เด้อติปลาแดก
สิได้
นี่คือปลาแดกเนาะ ใส่ปลาแดกไปเลย ใส่หลายนี่แซ่บ ใส่หลายเค็มไปเนาะ
พอ
ทำเดือดบัดนี้
เอาไปอันนี้
เอาลูกโดดทะลง
ใส่พริกหลอเด้อ เด้อพี่น้อง พริกหลอ
แซ่บ บ่ได้ครบว่ะ
ผักกะแยงกับผักขา ใส่ แซ่บเป็นแซ่บอะ มันมีบักบวบบักอือใส่เนาะ ใส่แต่ผักกะแยงนี่
ผักกะแยงก็หอมแล้ว
ปรุงบ่หน่อยมัน
ปรุงเลย สุกเลยก็ได้
เนาะ สุกเลยละเห็ด
ชิมเบิ่งเนี่ยพอดีป่ะ นัวบ่
เดี๋ยวใส่น้ำปลาแดกไว้หน่อย
กะสิบ่ชิมปรุงเลย แซ่บนัว
แซ่บ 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 แซ่บ